สวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับพี่หมูจากสถาบัน FindUsTutor นะครับวันนี้นะครับเราขึ้นบทที่ ห้า แล้วนะครับน้องๆคณิตศาสตร์ป .ห้า บทที่ ห้า นะจะเป็นเรื่องของร้อยละและก็เปอร์เซ็นต์นะครับร้อยละกับเปอร์เซ็นต์นะอ่ะเรามาดูในหัวข้อแรกกันก่อนนะครับหัวข้อแรกของบทนี้นะครับเป็นเรื่องของการอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับให้น้องๆเข้าใจก่อนว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับน้องๆเคยสังเกตเห็นไหมครับว่านี่ตัวนี้สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์เห็นไหมอ่าน้องๆเคยเห็นใช่ไหมครับว่ามันมีความหมายว่าอะไรเดี๋ยวน้องจะเริ่มเข้าใจในหัวข้อนี้แล้วก็บทนี้นะครับอ่าเราไปต่อที่หน้าถัดไปกันก่อนนะ อ่ามาดูที่ตัวความหมายครับ อันแรกนะครับตัวบนนะเศษส่วนนะครับที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยน้องๆจำได้เนาะเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะครับสามารถเขียนในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นะส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะครับอ่าเขียนในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นะครับตัวอย่างเช่นหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยนะหนึ่งในร้อยส่วนเห็นไหมครับหนึ่งในร้อยส่วนอาจกล่าวได้ว่าร้อยละหนึ่งหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสังเกตชัดๆเลยร้อยละเปอร์เซ็นต์ตัวส่วนต้องเป็นหนึ่งร้อยเห็นไหมครับหนึ่งร้อยนะอ่าเราถึงจะเขียนในรูปนี้กลับไปกลับมาได้นะครับระหว่างเศษส่วนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ อ่าเจ็ดสิบห้าส่วนร้อยก็คือ เศษเจ็ดสิบห้าในหนึ่งร้อยส่วนใช่ไหมครับอาจกล่าวได้ว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าหรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ ทีนี้จากเศษส่วนนะครับเขียนในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เราก็สามารถเอาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เขียนกลับในรูปของเศษส่วนที่มีส่วนเป็นหนึ่งร้อยได้เช่นเดียวกันนะครับตัวอย่างเช่นร้อยละแปดหรือ แปดเปอร์เซ็นต์ น้องๆก็จะเขียนใหม่ได้เป็นอะไรครับแปดส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับร้อยละยี่สิบห้าหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยโอเคไหมครับน้องๆอ่าพี่หมูเพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้นะครับตัวเปอร์เซ็นต์ภาษาไทยนะครับสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์อันนี้นะครับอ่าเขียนแทนได้นะอ่าเดี๋ยวพี่หมูจะลองเขียนนะครับ ทีนี้ตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็ได้นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ แปดเปอร์เซ็นต์ นี่เขียนเป็นสัญลักษณ์แทนได้นะครับน้องๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับอันนี้ก็จะเร็วกว่าเนาะอ่ะพี่หมูไปต่อหน้าถัดไปเลยนะครับ อ่าเรามาดูความรู้เพิ่มเติมนะครับสมมุตินะครับนักเรียนกลุ่มหนึ่งมีหนึ่งร้อยคนนะครับเป็นนักเรียนหญิงห้าสิบสองคนมีนักเรียนหญิงร้อยละเท่าใดอ่าร้อยละเท่าใดครับนักเรียนหญิงมีกี่คนครับห้าสิบสองคนในหนึ่งร้อยคนใช่ไหมอ่าห้าสิบสองคนใน หนึ่งร้อยคนทั้งหมดใช่ไหมครับก็คืออะไรครับก็คือห้าสิบสองใช่ไหมครับในร้อยส่วนเนาะห้าสิบสองคนในร้อยคนนะครับจำได้ไหมอ่ะส่วนร้อยมาแล้วใช่ไหมครับโจทย์โจทย์เขาต้องการอะไรครับร้อยละใช่ไหมครับเรารู้ว่าห้าสิบสองส่วนร้อยเขียนใหม่ก็จะได้เป็นร้อยละ ห้าสิบสองนะครับหรือ อ่าน้องจะเขียนเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้โอเคไหมครับอ่าแล้วคำถามที่สองล่ะครับคำถามที่สองโจทย์ถามว่าและมีนักเรียนชายร้อยละเท่าใดครับของนักเรียนทั้งหมดเรารู้แล้วว่าหนึ่งร้อยคนเห็นไหมครับหนึ่งร้อยคนทั้งหมดนะครับเป็นหญิงไปแล้วห้าสิบสองคนใช่ไหมครับถ้าน้องๆเอาหนึ่งร้อยตั้งนะครับลบด้วยห้าสิบสองก็จะเป็นนักเรียนชายใช่ไหมครับหรือพูดง่ายๆว่านักเรียนหญิงบวกนักเรียนชายต้องมีทั้งหมดหนึ่งร้อยคนนั่นเองดังนั้นนี่วิธีคิดนะครับนักเรียนชายก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับน้องสี่สิบแปดคนใช่ไหมสี่สิบแปดคนในหนึ่งร้อยคนก็คือเท่าไหร่ครับร้อยละ สี่สิบแปดหรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์เป็นโจทย์ปัญหานะครับมาถามเนาะอันนี้นะพี่หมูก็ให้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับเราไปต่อหน้าถัดไปกันนะครับน้อง อ่าหน้าถัดไปเราเข้าแบบฝึกหัดที่หนึ่งแล้วนะครับแบบฝึกหัดที่หนึ่งเขียนแสดงส่วนที่ระบายสีนะครับในรูปเศษส่วนร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะครับสิ่งที่พี่หมูอยากให้น้องสังเกตเห็นไหมครับว่าเราดูก่อนว่าในสี่เหลี่ยมใหญ่อันนี้นะครับเขาแบ่งส่วนย่อยๆเห็นไหมครับอ่าเนี่ยแบ่งส่วนย่อยๆเป็นกี่ส่วนครับน้องๆลองนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็แนวตั้ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าแสดงว่าเรารู้แล้วว่า ทั้งหมดนี้คือหนึ่งร้อยส่วนถูกต้องไหมครับ อ่าหนึ่งร้อยส่วนเนาะแสดงว่านี่คือหนึ่งร้อยส่วนหมดเลยนะครับเรามาดูส่วนที่ระบายสีครับมีไปเท่าไหร่นะครับอ่าแถวหนึ่งคือสิบเนาะน้องๆแถวหนึ่งคือสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้านะครับหกสิบห้าเนาะส่วนที่แรงเงานะครับอ่ารูปนี้หกสิบห้าเนาะ อ่าขวามือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดนะครับ ขวามือสามสิบเจ็ดนะดังนั้นข้อแรกนะครับข้อที่หนึ่งคือหกสิบห้าเศษในหนึ่งร้อยส่วนใช่ไหมครับอ่าหกสิบห้าเศษในหนึ่งร้อยส่วนเนาะหรือพูดง่ายๆว่าร้อยละ หกสิบห้าแล้วก็หก สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเคไหมครับส่วนข้อที่สองนับมาแล้วสามสิบเจ็ดในหนึ่งร้อยส่วนเนาะร้อยละ สามสิบเจ็ดหรือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอันนี้คือแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะให้น้องทำความเข้าใจนะครับเป็นรูปภาพนะ อ่ามองออกนะครับอ่าไปต่อที่หน้าถัดไปนะครับหน้าถัดไปแบบฝึกหัดที่สอง เขียนในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ามีเศษส่วนมาให้นะเขียนในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะครับข้อที่หนึ่ง ยี่สิบส่วนร้อยอ่าตรงไปตรงมาเนาะร้อยละยี่สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับข้อที่สอง แปดสิบส่วนร้อยก็คือร้อยละแปดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อที่สาม หกสิบสี่ ใช่ไหมข้อที่สี่ก็สี่สิบแปดหรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อที่ห้า สามสิบห้า อ่าหรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อที่หกร้อยละเจ็ดสิบสองหรือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ข้อที่เจ็ด ร้อยละเจ็ดหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อที่แปด ร้อยละสิบแปดหรือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อที่เก้า ร้อยละสามหรือ สามเปอร์เซ็นต์ และข้อที่สิบร้อยละเก้าสิบเก้าหรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับน้องอันนี้คือ เขียนจากเศษส่วนนะครับในรูปของร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์เนาะอ่าไปต่อที่หน้าถัดไปกันนะครับ หน้าถัดไปแบบฝึกหัดที่สามนะครับเขียนกลับกันแล้วนะครับรอบนี้นะเรามีเปอร์เซ็นต์กับร้อยละนะครับเขียนในรูปเศษส่วนเนาะ อ่าเรารู้แล้วครับว่าเปอร์เซ็นต์กับร้อยละก็คือเราอยู่ในรูปส่วนร้อยแน่นอนนะครับ อ่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือ สี่สิบสองส่วนร้อย แปดเปอร์เซ็นต์ คือ แปดส่วนร้อย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าสิบห้าส่วนร้อย หกเปอร์เซ็นต์ คือ หกส่วนร้อย เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดสิบเก้าส่วนร้อย ข้อที่หก แปดสิบห้า ร้อยละแปดสิบห้าก็เหมือนกันคือ แปดสิบห้าส่วนร้อยนะครับร้อยละสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดส่วนร้อยร้อยละสอง สองส่วนหนึ่งร้อยร้อยละ ยี่สิบเอ็ดคือ ยี่สิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยและสุดท้ายร้อยละเก้าสิบห้าคือ เก้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยโอเคไหมครับน้องอ่าเรียบร้อยนะแบบฝึกหัดที่สองกับสามไม่ยากมากนะครับ อ่าเราไปดูแบบฝึกหัดที่สี่กันบ้างนะครับเริ่มเป็นโจทย์ปัญหาแล้วนะครับแบบฝึกหัดที่สี่นะข้อที่หนึ่งนะครับ นักเรียนชั้นป ห้า มีหนึ่งร้อยคนนะครับเป็นสมาชิกของชมรมศิลปะยี่สิบเจ็ดคน นักเรียนที่เป็นสมาชิกของชมรมศิลปะคิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนชั้นป ห้า นะครับอ่าวิธีคิดก็คือ อ่าคล้ายๆเลยคล้ายๆเหมือนตอนแรกเลยครับน้องมีร้อยคนใช่ไหมครับ อ่าร้อยคนนะ เขาบอกว่าป ห้า เนาะ อ่าป ห้า มีหนึ่งร้อยคนสมมุติทั้งแท่งนี้ก็หนึ่งร้อยคนใช่ไหมครับ มีนัก สมาชิกของชมชมรมศิลปะยี่สิบเจ็ดคนสมมุตินี่แค่ส่วนนี้ยี่สิบเจ็ดคนนะครับ อ่าเป็นชมรมศิลปะเนาะ อ่าเราก็จะได้ว่าอะไรครับชมรมศิลปะนะครับมีสมาชิกเป็นยี่สิบเจ็ดในหนึ่งร้อยคนใช่ไหมครับอ่ายี่สิบเจ็ดในหนึ่งร้อยคน เขียนใหม่ได้เป็นอะไรครับร้อยละ ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับอ่าแถมให้อีกก็คือหรือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่าเขียนให้หมดเลยนะพี่หมูหาให้หมดเลยนะอ่าจบไปแล้วนะครับข้อหนึ่งนะ หน้าถัดไปนะครับข้อที่สองลุงพันธุ์ปลูกต้นส้มโอกับต้นมะนาวรวมกันหนึ่งร้อยต้นนะครับ เป็นต้นมะนาวไปแล้วสามสิบแปดต้น โจทย์ถามว่าต้นส้มโอคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นไม้ที่ลุงพันธุ์ปลูกอ่าวิธีคิดมานะครับเหมือนเดิมเลยลุงพันธุ์ปลูกส้มโอกับมะนาวรวมกันคือหนึ่งร้อยแสดงว่าทั้งหมดนะครับที่ลุงพันธุ์ปลูกนะเหมือนกันเลยใช่ไหมครับนี่ลุงพันธุ์ปลูก ลุงพันธุ์ปลูกไปร้อยต้นใช่ไหมครับ อ่าเป็นมะนาวไปแล้วสามสิบแปด นะครับ อ่าดังนั้นอีกหกสิบสองใช่ไหมครับหกสิบสองเนาะเป็นอะไรครับเป็นส้มโอใช่ไหม อ่าเพราะว่าอะไรมะนาวกับส้มโอรวมกันคือหนึ่งร้อยนะครับดังนั้นมะนาวสามสิบแปดส้มโอก็ต้องหกสิบสองนะโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามส้มโอนะครับคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เนาะอ่าดังนั้นส้มโอ นะครับคิดเป็น หกสิบสองส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมครับที่ลุงพันธุ์ปลูกหรือ อ่าหกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแถมให้อีกนิดนึงคือร้อยละเลยนะครับร้อยละหกสิบสองนะเขียนให้ทั้งหมดเลยนะครับหกสิบสองส่วนร้อย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละหกสิบสองนะครับน้องข้อที่สองเรียบร้อยแล้วเราไปต่อข้อที่สามกันนะครับ ข้อที่สามลูกปิงปองมีทั้งหมดหนึ่งร้อยลูกนะครับมีลูกปิงปองสีขาวนะสี่สิบสองลูกสีขาวสี่สิบสองสีส้มสามสิบหกนะครับที่เหลือเป็นสีเขียว อ่าแสดงว่ามีสามสีนะสามสีรวมกันคือหนึ่งร้อยนะครับน้อง อ่าลูกปิงปอง มีสามสีใช่ไหมครับ สีแรกไปแล้วเท่าไหร่ครับสี่สิบสอง อ่าสี่สิบสองคือสีขาวใช่ไหมครับและสีส้มอีกสามสิบหก อ่ากับสีเขียว ใช่ไหมครับในลูกปิงปองเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยลูกเนาะรวมทั้งหมดแล้วนะครับลูกปิงปองหนึ่งร้อยลูกเป็นสีขาวสี่สิบสองสีส้มสามสิบหกรวมกันเป็นเจ็ดสิบแปดใช่ไหมครับเจ็ดสิบแปดเหลืออีกเท่าไหร่ครับเหลืออีกยี่สิบสองใช่ไหมครับน้องๆอ่าที่เราจะรู้ว่าเป็นสีเขียวยี่สิบสองลูกเนาะอ่าแล้วทีนี้โจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถามลูกปิงปองสีเขียวนะครับ สีเขียวนะคิดเป็นร้อยละเท่าใดของลูกปิงปองทั้งหมดนะครับได้แล้วนะก็คือยี่สิบสองส่วนร้อยนะครับ อ่าสีเขียวนะ คิดเป็นยี่สิบสองส่วนร้อยหรือ ร้อยละ ยี่สิบสองอ่าแถมเหมือนกันพี่หมูเขียนให้หมดเลยนะครับยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าเราไปต่อที่หน้าถัดไปกันนะครับ อ่าหน้าถัดไปเป็นหัวข้อใหม่แล้วดังนั้นในหัวข้อนี้นะครับก็จบไปแล้วนะมีโจทย์คำถามสามข้อนะครับไม่ยากใช่ไหมครับอันนี้ในเรื่องของ การอ่านการเขียนนะครับและความหมายของร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะแล้วเดี๋ยวในหัวข้อถัดไปจะเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับน้องๆแล้วมาพบกันใหม่ที่หัวข้อหน้ากันครับบ๊ายบาย สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวเข้าม หนึ่ง เรามีคอร์สสรุปเนื้อหาประถมปลายติวเนื้อหาป สี่ถึงหก แบบกระชับเข้มข้นครบทั้งห้าวิชาที่ออกสอบภายในหนึ่งร้อยชั่วโมงและคอร์สตะลุยโจทย์เข้าม หนึ่ง โรงเรียนดังที่รวบรวมข้อสอบ pre-test จากโรงเรียนชั้นนำกว่าเจ็ดร้อยข้อเฉลยละเอียดพร้อมวิธีทำและเทคนิควิเคราะห์โจทย์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับอย่าลืมติดตามช่อง FindUsTutor จะได้ไม่พลาดคลิปติวฟรีดีๆแบบนี้กันนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบถามคอร์สหรือไฟล์ติวเข้าม หนึ่ง สามารถทักแชทเพจ Facebook หาพี่แอดมินได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย